สวัสดีครับนักศึกษา ต่อไปเป็นหน่วยที่ สิบเอ็ด นะครับ เทคโนโลยีการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ พอพูดถึงเทคโนโลยีการสื่อสารโทรคมนาคมนะ เบื้องต้นเรามาดูองค์ประกอบของระบบการสื่อสารโทรคมนาคมก่อนนะครับ องค์ประกอบของระบบการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ จะประกอบไปด้วยผู้ส่งข่าวสารนะครับ เช่นเสียง ภาพ ตัวหนังสือหรือสัญญาณอื่นๆนะครับ ผู้ส่งข่าวสารก็ส่งไปมีการเข้ารหัสนะครับ ก็คือแปลงข้อมูลข่าวสารให้เป็นคลื่นสัญญาณไฟฟ้าหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ผ่านไปที่สื่อกลางหรือบางครั้งเราเรียกว่าช่องสัญญาณนะครับ เช่นคลื่นวิทยุไมโครเวฟหรือสายเคเบิลนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ไปถอดรหัสนะครับ หรือ decoding ก็คือแปลงสัญญาณไฟฟ้ากลับมาเป็นข้อมูลข่าวสารเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปถึงผู้รับข่าวสาร ทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบของระบบการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ ทีนี้มาดูว่าย่านความถี่และความยาวคลื่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้ในการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ จะเห็นว่าเราเริ่มตั้งแต่คลื่น ย่านความถี่ที่มีความถี่ต่ำมากเลยนะครับ Very Low Frequency หรือ วี แอล เอฟ นะครับ จะเห็นว่าความถี่เนี่ยน้อยน้อยกว่า สามสิบ กิโลเฮิรตซ์ แต่ถ้ามองทางซีกขวานะครับ นักศึกษาจะเห็นว่าความยาวคลื่นจะมากกว่า สิบ กิโลเมตรนะครับ กลับกันนะครับ ถ้าความถี่ต่ำมากนะครับ ความยาวคลื่นจะมากกว่า สิบ กิโลเมตร ทีนี้มาดูความถี่ต่ำหรือ วี เอฟ นะครับ ความถี่ประมาณ สามสิบถึงสามร้อย กิโลเฮิรตซ์ แต่ความยาวคลื่น จะลดลงมานะครับ หนึ่งถึงสิบ กิโลเมตรนะครับ ถ้าเราไล่ไปเรื่อยๆจนความถี่กลางหรือความถี่สูงนะครับ จะเห็นว่าความยาวคลื่นก็จะลดลงตามลำดับนะครับ ถ้าความถี่ ลงมาเรื่อยๆจนถึงความถี่ มีความถี่สูงมากสูงยิ่งสูงพิเศษสูงที่สุดนะครับ แต่ความยาวคลื่นจะเห็นว่า ข้างขวาสุดล่างสุดนะครับ หนึ่งถึงสิบ มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ จะเห็นว่าถ้าคลื่นที่มีความถี่สูงนะครับความยาวคลื่นจะต่ำนะครับ หรือคลื่นที่มีความยาวคลื่น ต่ำความถี่จะสูงนะครับ ทีนี้มาดูการผสมคลื่นสัญญาณในระบบ เอ เอ็ม นะครับ ทางซ้ายนะครับ ถ้าเราดูว่าเสียงที่เราพูดเข้าไปนะครับในไมโครโฟนเนี่ย ต้องมีคลื่นพานะครับ พาไปแล้วก็ไปรวมกันในหน่วย modulator คลื่นที่ได้ออกมาสังเกตดูซีกขวานะครับ ซีกขวาจะเห็นว่าถ้าเป็นคลื่นของ เอ เอ็ม นะครับ ตัวข้างในที่อยู่ข้างในนั้นคือความถี่ของคลื่นนั้นจะคงที่ แต่ที่อยู่รอบนอกนั้นจะเป็น ดูรอบนอกของของข้างนอกทั้งหมดนะจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ความถี่นะยังคงเดิม อันนี้เป็นคลื่นสัญญาณในระบบ เอ เอ็ม หรือเราเรียกว่า amplitude modulation ก็คือ amplitude เปลี่ยนความถี่ไม่เปลี่ยนนั่นเอง ถ้าเป็นการผสมคลื่นสัญญาณในระบบ เอฟ เอ็ม นะครับ เสียงพูดกับคลื่นพาที่ไปรวมกันหน่วย modulator เนี่ยนะครับถ้าคลื่นสัญญาณที่ออกมาทางซีกขวานะครับจะเห็นว่า ความ ความถี่ของคลื่นนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีความถี่สูงต่ำสูงต่ำแต่ว่าความสูงของคลื่นหรือ amplitude นั้นจะเท่ากันตลอดนะครับ ความสูงของคลื่นเท่ากันตลอดแต่ความถี่ เปลี่ยนนะครับ หรือ frequency modulation นั่นก็คือลักษณะของคลื่น เอฟ เอ็ม นะครับความถี่เปลี่ยนแต่ amplitude ไม่เปลี่ยนนะครับ ทีนี้มาดูในระบบการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ ซึ่ง อันแรกระบบอันแรกก็จะเป็นโทรเลข โทรศัพท์ โทรสาร วิทยุกระจายเสียง แล้วก็วิทยุโทรทัศน์ จะเห็นว่าระบบการสื่อสารโทรคมนาคมทั้งห้าระบบนี้นะครับ ก็ จะ มีองค์ประกอบ ที่จะมีตั้งแต่ผู้ส่งข่าวสารนะครับ แล้วก็มีการเข้ารหัส หลังจากเข้ารหัสแล้วผ่านสื่อกลางหรือช่องสัญญาณนะครับ มีการถอดรหัสแล้วก็ผู้รับข่าวสารปลายทางได้รับ ทั้งหมดนี้ก็จะคือระบบของการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ ทีนี้มาดูการสื่อสารข้อมูลบ้างนะครับ ในการสื่อสารข้อมูลนะครับ ก็จะมีผู้ส่งข้อมูลนะครับก็คือผ่านคอมพิวเตอร์หรือ terminal นั่นเองนะครับ ผ่านสื่อนำสัญญาณซึ่ง สื่อนำสัญญาณนี้อาจจะเป็นสายโทรศัพท์นะครับหรือเป็นไมโครเวฟหรือเลเซอร์นะครับไมโครเวฟกับเลเซอร์เนี่ยจะเป็นระบบที่ไร้สายนะครับแต่ข้างบนสายโทรศัพท์ก็คือใช้สายนั่นเองนะครับ ไปถึงผู้รับข้อมูลหรือคอมพิวเตอร์หรือ terminal อันนี้จะเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของการสื่อสารข้อมูล จะเห็นว่าเป็นการสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์นะครับ ทิศทางในการสื่อสารข้อมูลนะครับ ทิศทางการสื่อสารข้อมูลถ้าเป็นแบบทิศทางเดียวนะครับ แบบทิศทางเดียวก็คือจากผู้ส่งไปถึงผู้รับ ผู้รับนั้นไม่สามารถโต้ตอบกลับได้นะครับ อันนี้ตัวอย่างก็คือ วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์นะครับหรืออาจจะเป็นเพจเจอร์นะครับซึ่งปัจจุบันเราก็ไม่ค่อยได้เห็น กันแล้วนะครับ แบบที่สองนะครับเป็นแบบกึ่งสองทิศทางนะครับ Half Full Duplex Transmission ก็คือในขณะที่ผู้ส่งส่งข้อมูลไปยังผู้รับแล้วเนี่ย ผู้รับ เมื่อรับข้อมูลแล้วก็สามารถโต้ตอบกลับไปยังผู้ส่งได้นะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างก็เช่นวิทยุสื่อสารที่เราเรียกว่า Walkie Talkie หรืออาจจะเป็นอินเตอร์คอมที่ใช้ตามบ้านนะครับ หรืออาจจะเป็น terminal กับคอมพิวเตอร์ ระบบที่เป็น terminal กับคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าผู้ใช้เคาะแป้นพิมพ์ของ terminal นะครับเพื่อสอบถามไปยังคอมพิวเตอร์นะเราต้องใช้เวลา รอคำตอบจากคอมพิวเตอร์อันนี้จะเป็นแบบกึ่งสองทิศทาง ส่วนแบบที่สามนะครับจะเป็นแบบสองทิศทาง ก็คือในขณะที่ผู้ส่งส่งข้อมูลไปยังผู้รับแล้วผู้รับสามารถโต้ตอบได้ทันทีเลยนะครับ อันนี้อย่างเช่นโทรศัพท์ หรือการสื่อสารโมเด็มรุ่นใหม่กับคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็นแบบสองทิศทางนะครับ ทีนี้มาดูสื่อนำสัญญาณที่ใช้ในระบบการสื่อสารข้อมูลนะครับ สื่อนำสัญญาณที่ใช้ในระบบการสื่อสารข้อมูลนะครับอันแรกเป็นสื่อนำสัญญาณแบบใช้สายนะครับ ได้แก่สายนำสัญญาณไฟฟ้าแล้วก็เส้นใย เส้นใยนำแสงนะครับ สายนำสัญญาณไฟฟ้านะครับก็จะมี อันแรกจะเป็นสายเกลียวคู่นะซึ่งมีสองชนิดก็คือสายเกลียวคู่แบบอันแรกแบบแรกนะครับเป็นแบบ ยู ที พี นะครับ จะเห็นว่าในภาพเนี่ยหุ้มด้วยฉนวนเนี่ยนะครับ แต่ในชั้นในเนี่ยครับไม่มีฉนวนหุ้มนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับใช้ในการเดินสายโทรศัพท์ หรือระบบเครือข่ายที่อยู่ในระยะใกล้นะครับ แบบที่สองนะครับเป็นสายเกลียวคู่แบบ เอส ที พี นะครับ นอกจากมีฉนวนชั้นนอกหุ้มแล้วนะครับจะเห็นว่ามีฉนวนฉนวนหุ้มชั้นในอีกชั้นหนึ่งเพื่อทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันไม่ให้ มีการรบกวนจากสัญญาณภายนอกนะครับ ทำให้การส่งรับส่งสัญญาณนั้นมีความถูกต้องและก็ส่งข้อมูลได้เร็วกว่าสาย ยู ที พี แต่ก็ต้องมีราคาแพงกว่านะครับ ทีนี้มาสาย coaxial สาย coaxial หรือสาย coax นะครับ จะเห็นว่า นอกจากมี ฉนวนชั้นนอกนะครับมี ส่วนนอกมีฉนวนชั้นในแล้วก็มีเส้นนำสัญญาณส่วนในด้วย ถ้าฉะนั้นในการรับส่งข้อมูล ก็ส่งด้วยความเร็วสูงกว่าชัดเจนกว่า และก็ระยะทางก็ไกลกว่าทั้งสาย ยู ที พี แล้วก็ เอส ที พี นะครับแต่ราคาก็สูงกว่านะฮะ แล้วก็ในการติดตั้งอุปกรณ์ก็จะมีความซับซ้อนและยุ่งยากมากกว่าเนื่องจากจะต้อง ต่อเชื่อมต่อกันหลายหลายครั้งหลายระดับนะครับ ทีนี้มาดูเส้นใยนำแสงนะครับเส้นใยนำแสงนั้นเป็น เรา บางทีเราเรียกว่า fiber optic นะครับ fiber optic อันนี้จะเป็น ค่อนข้างจะมีราคาสูงนะครับแล้วก็ใช้เฉพาะในการสื่อสารข้อมูลด้วยความเร็วสูง การเชื่อมต่อในระยะทางไกลๆอันนี้เหมาะมากเลยนะครับเพราะว่าทำงานได้ดีกับการส่งสัญญาณข้อมูลที่เป็นดิจิตอล แล้วก็สัญญาณที่ส่งนั้นจะไม่มีการรบกวนจากสัญญาณภายนอกเลยนะครับ รวมทั้งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ไม่สามารถรบกวนได้นะครับ เพราะในการใช้งานของเส้นใยนำแสงนะครับจะเห็นว่าซีกทางซ้ายมือสุดเลยนะครับเป็นสัญญาณไฟฟ้าหรือข้อมูลข่าวสารนะครับ ต้องมีอุปกรณ์ในเครื่องส่งก็คือมีการเข้ารหัสนะครับพอเข้ารหัสแล้วผ่านเส้นใยนำแสงหรือต่อสายด้วยสายเคเบิลอีกต่อหนึ่งก็ได้นะครับ ไปถึงอุปกรณ์วัดระดับแสงหรือเครื่องรับตรงนั้นจะมีการถอดรหัส แล้วก็ส่งเป็นสัญญาณไฟฟ้าออกไปนะครับ ทีนี้สื่อนำสัญญาณที่ผ่านมานะครับเป็นแบบใช้สาย ต่อไปก็จะเป็นสื่อนำสัญญาณแบบไร้สายนะครับเช่นใช้คลื่นวิทยุนะครับ คลื่นวิทยุก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในย่านความถี่ที่ต่ำกว่าแสง แต่สามารถเดินทางไปในอากาศได้โดยไม่ต้องอาศัยสื่อสัญญาณ หรือสายนำสัญญาณนะครับ อันแรกเป็นระบบการสื่อสารผ่านคลื่นไมโครเวฟนะครับ ถ้า สัญญาณ คลื่นไมโครเวฟนะครับต้องใช้ระยะทางไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ถ้าใช้ระยะไกลกว่านี้ก็ต้องมีสถานี พักแล้วก็ขยายสัญญาณด้วยนะครับ อันที่สองเป็นระบบการสื่อสารผ่านดาวเทียมนะครับอันนี้ก็อาศัยความถี่ในย่านไมโครเวฟเช่นเดียวกับระบบไมโครเวฟ แต่การรับส่งสัญญาณระหว่างตำแหน่งใดๆนั้น ต้องผ่านสถานีพักและขยายสัญญาณซึ่งอยู่ในรูปของดาวเทียมนั่นเองนะครับ ระบบ สุดท้ายจะเป็นคลื่นแสงอินฟราเรดนะครับก็คือเป็นคลื่นที่เดินทางเป็นเส้นตรง แต่ไม่สามารถเดินทางผ่านวัตถุหรือผ่านสิ่งกีดขวางได้นะครับ จึงนิยมนำมาใช้ในการสื่อสารในระบบเครือข่ายเฉพาะที่หรือการรับส่งสัญญาณระยะใกล้นะครับ ทีนี้มาดูชนิดของสัญญาณที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลนะครับ อันแรกก็เป็นสัญญาณอนาล็อก สัญญาณอนาล็อกก็คือคลื่นสัญญาณนั้นเป็นคลื่นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราใช้จะเป็นสัญญาณเสียงนะครับ อันที่สองเป็นสัญญาณดิจิตอล สัญญาณดิจิตอลนั้นจะเห็นว่าเป็นสัญญาณที่มีขนาดนะครับเปลี่ยนแปลง ตามค่าของตัวเลขคงตัวคือศูนย์ หนึ่งนะครับ ค่าที่ตั้งไว้จะเป็นค่าบอกสถานะว่าถ้าสูงกว่าค่าที่ตั้งไว้ เช่นสถานะหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นหนึ่งนะครับแต่ถ้าต่ำกว่าที่ตั้งไว้ก็จะเป็นศูนย์ ทีนี้มาดูประเภทของการส่งสัญญาณข้อมูลนะครับ ก็จะมีแบบอนุกรมนะ ก็คือผู้ส่งหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ส่งข้อมูล ไปยังผู้รับหรือ terminal เนี่ยนะครับไปครั้งละหนึ่งบิต บนสัญญาณนะครับจนครบจำนวนที่มีอยู่ แล้วก็เรียงลำดับกันไปเช่นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับใช้สายส่งเพียงเส้นเดียวนะครับ อันนี้จะประหยัดค่าใช้จ่ายมากนะครับแบบอนุกรม ถ้าเป็นแบบขนานนะครับ แบบขนานผู้ส่งนะครับ ส่งข้อมูลหนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ไปถึงผู้รับเนี่ย จะส่งไปในเวลาเดียวกันแต่ใช้ถึงแปดบิตนะครับ อันนี้สามารถ ส่งข้อมูลได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่า ค่อนข้าง ถ้าใช้ ค่อนข้างจะมีราคาแพงก็เลยใช้แบบขนานเนี่ยจะเป็นส่งข้อมูลในระยะใกล้ๆนะครับ แต่แบบแรกนั้นจะส่งได้ไกลมากนะครับ ทีนี้ในการแปลงสัญญาณข้อมูลนะครับ แปลงสัญญาณข้อมูลถ้าข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยนะครับจะส่งจากเครื่องคอมพิวเตอร์ไปจากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ สัญญาณที่ได้จากคอมพิวเตอร์จะเป็นสัญญาณดิจิตอลนะ แต่จะส่งไปแล้วเนี่ยต้องมีการแปลงสัญญาณจากดิจิตอลให้เป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ แล้วก็ไปถึงเครื่องก็มีการเปลี่ยนกลับจากอนาล็อกให้เป็นดิจิตอลโดยอาศัยโมเด็มนะครับเพราะฉะนั้นโมเด็มเนี่ยจะทำหน้าที่แปลงสัญญาณระหว่างสัญญาณดิจิตอลและสัญญาณอนาล็อกนะครับ ทีนี้มาดูคร่าวๆของการแปลงสัญญาณถ้าเป็นสัญญาณ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม และก็ พี เอ็ม นะครับสัญญาณถ้าข้างบนสุดจะเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับ ถ้าระดับที่หนึ่งแสดงว่ามีสัญญาณ ที่อยู่ไม่เกินระดับนี้นะครับ ถ้าเป็นในคลื่นของ เอ เอ็ม จะเห็นว่า สัญญาณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคลื่นจะอยู่ในช่วงนั้นแต่ที่ศูนย์จะไม่มีสัญญาณนะครับถ้าเป็น เอฟ เอ็ม ก็จะเห็นว่าความถี่ตรงนั้นจะสูงนะ องค์ประกอบของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเราพูดถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับจะต้องประกอบไปด้วยเครือข่ายจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับในระบบ อันแรกก็คือระบบต้องมีระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องมีระบบ ช่องทางการสื่อสารหรือช่องทาง เราอาจจะเรียกว่าระบบทางการสื่อสารหรือช่องทางก็ได้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับการเชื่อมต่อในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทั้งสามส่วนนี้เป็นองค์ประกอบของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทีนี้เรามาดูว่าอุปกรณ์สำหรับการเชื่อมต่อในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นั้น มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือ Front End Processor นะครับ จะเห็นว่าทางซ้ายเป็นคอมพิวเตอร์หลัก ถ้าเราจะส่งข้อมูลไปให้กับคอมพิวเตอร์ที่อยู่รอบข้างทั้งหมดเนี่ย จะส่งไปในเวลาเดียวกันนะครับ เราใช้ Front End Processor เป็นคอมพิวเตอร์ตัวกลางนะครับที่เชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์หลักกับคอมพิวเตอร์อื่นๆที่อยู่รอบๆข้างเนี่ยนะครับ เพื่อช่วยลดภาระในการติดต่อกับอุปกรณ์ด้านข้างให้กับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ตัวที่สองนะครับเป็น Multiplexer Multiplexer เนี่ยนะครับจะเห็นว่าทาง อยู่ระหว่าง Mainframe กับคอมพิวเตอร์รอบข้างเหมือนกันนะครับ Multiplexer เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการส่งข้อมูลผ่านสายการสื่อสารนะครับ โดยจะรวบรวมข้อมูลจาก terminal ทันต้นทางนะครับหลายเครื่องเข้าด้วยกันเนี่ย ส่งข้อมูลไปตามช่องทางการสื่อสารเพียงช่องทางเดียวเช่นสายโทรศัพท์ แล้วก็ที่ปลายทางอีกข้างหนึ่งจะ multiplexer อีก อีกตัวหนึ่งทำหน้าที่แยกข้อมูลเพื่อส่งข้อมูลไปยังจุดหมายที่ต้องการได้นะครับ ตัว concentrator ตัวนี้ก็จะเป็นตัว concentrator เนี่ยจะเป็น multiplexer ประเภทหนึ่ง แต่ประสิทธิภาพของ concentrator จะสูงกว่า multiplexer นะครับ ก็คือสามารถเก็บข้อมูลเพื่อส่งต่อแล้วก็บีบอัดข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ส่งไปตามสายสัญญาณด้วยความเร็วสูงนะครับ ตัวต่อไป Hub นะครับ Hub จะเป็นตัวกระจายสัญญาณที่ได้รับมานะครับ ออกไปทุกจุดเชื่อมต่อ จะเห็นว่าจาก เครื่องที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้ารับมาแล้วเนี่ยส่งผ่าน Hub Hub ก็จะส่งไปยังเครื่องที่สอง เครื่องที่สาม แล้วก็เครื่องที่สี่นะครับ อันนี้ทุกเครื่องนะครับจะได้จะได้รับเหมือนกันนะครับ ได้ข้อมูลเหมือนกัน เพราะฉะนั้น อันนี้จะเป็นจุดอ่อนที่ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ ถ้าเราจะใช้ Hub นะครับ Bridge มาดู Bridge นะครับ Bridge จะเป็นตัวที่เชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายด้วยกันนะครับ จะเห็นว่าเครือข่ายที่หนึ่งทางซ้ายมือกับเครือข่ายตัวที่สองทางขวามือนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายกับเครือข่ายนะครับ เราจะใช้ Bridge นะครับ แล้วก็ มักจะใช้กับพวกแลนด้วยนะครับ Repeater Router Gateway และ Switch นะครับ ทีนี้เรามาดูภาพรวมนะครับในในอุปกรณ์นะ เรามาดูตัวแรก Router นะครับ Router จะเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายที่หนึ่งกับเครือข่ายที่สามนะครับ ข้อดีของ Router นะครับ เครือข่ายที่หนึ่งกับเครือข่ายที่สามถ้ามีโปรโตคอลต่างกันนะครับ จะเชื่อมต่อกันได้ เพราะฉะนั้นเราเตอร์จะใช้เชื่อมต่อ เครือข่ายที่มีโปรโตคอลต่างกันนะครับ มาดูตัว gateway ทางขวานะครับ จะเห็นว่า gateway เชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายสามกับ mainframe นะครับ แสดงว่า gateway เนี่ยจะเป็นตัว ทำหน้าที่เชื่อมและแปลงข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างเครือข่ายในส่วนของโปรโตคอล และก็สถาปัตยกรรมเครือข่ายนะครับ มาดู ตัว Repeater ขวาล่างนะครับ Repeater นั้นจะเชื่อมต่ออยู่ระหว่างกลุ่มคอมพิวเตอร์ จะเห็นว่ามีกลุ่มคอมพิวเตอร์ทางซ้ายกับทางขวานะครับ เพราะฉะนั้น จะเห็นว่าจากตั้งแต่ข้างบน Mainframe Gateway ผ่านเครือข่ายหนึ่งเครือข่ายสองมาถึงสิ้นสุดก่อนถึง Repeater เนี่ย จะเห็นว่ามันยืดออกไปได้ต่อไปได้อีก แสดงว่า Repeater ตัวนี้จะเป็นตัวที่เชื่อมต่อสำหรับขยายสัญญาณให้เครือข่าย ก็คือเพิ่มระยะทางในการรับส่งข้อมูลให้เครือข่ายไปได้ไกลกว่าปกตินะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อออกไปเนี่ยจะไม่มีการติดต่อกับระบบเครือข่าย ก็คือส่งต่อสัญญาณที่รับมาเท่านั้นเองนะครับ นี้มาดูเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เราเคยได้ยินคำว่า LAN นะครับ Local Area Network หรือ LAN เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเครือข่ายระยะใกล้ มักจะใช้ในภายในอาคาร ในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัย หรือ ภายในสำนักงานนะครับ เครือข่าย แวน Wide Area Network นะครับหรืออาจจะเรียกว่าเครือข่ายระยะไกลนะครับอันนี้จะใช้เชื่อมต่อระหว่าง จังหวัดหรือระหว่างประเทศนะครับอันนี้ อันที่สามเป็นเครือข่าย Man Manipulating Area Network นะครับอันนี้จะเป็นเครือข่ายที่ใช้ ในเมืองหรือเครือข่ายชานเมืองนะครับ ใช้ในชุมชนส่วนใหญ่เราใช้ในชุมชน อันที่สี่เป็นเครือข่าย แพน นะครับ Personal Area Network นะครับเป็นเครือข่ายส่วนบุคคลนะครับเช่นเราใช้ในเครื่อง พี ดี เอ กับเครื่องคอมพิวเตอร์ สำหรับใช้ อินเทอร์เน็ตหรือส่งอีเมลนะครับ ทีนี้ ถ้าจะดูในรูปนะครับจะเห็นว่าเครือข่าย แลน เนี่ยเป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อ ในระยะ ใกล้นะครับระยะใกล้ ถ้าเป็นเครือข่าย แวน จะเห็นว่าโหข้ามระหว่างประเทศไปเลยนะครับนะลองระหว่างจังหวัดหรือระหว่างประเทศเป็นเครือข่าย แวน หรือเครือข่ายระยะไกลนะครับ อันนี้เป็นเครือข่ายชุมชนนะครับในเมือง ส่วนเครือข่าย แพน ก็เป็นเครือข่ายที่เราใช้ ส่วนบุคคลนะครับที่เราใช้จะเห็นว่าเราใช้อุปกรณ์ พี ดี เอ กับคอมพิวเตอร์หรืออื่นๆนะครับเราใช้ได้นะครับเป็นเครือข่าย แพน ทีนี้มาดูการเทคโนโลยีการสื่อสารทางสายนะครับ มีอะไรบ้างที่เป็นการสื่อสารทางสายนะครับอันแรก เป็นเทคโนโลยีโมเด็มนะครับ หน้าที่หลักของโมเด็มก็คือ การส่งข้อมูลในลักษณะของดิจิตอลผ่านทางสายโทรศัพท์ อันที่สองเป็นเทคโนโลยี ไอ เอส ดี เอ็น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเครือข่ายแบบดิจิตอลที่สามารถส่งได้ทั้งข้อมูลภาพและเสียงนะครับ อันที่สามเป็นเทคโนโลยี ดี เอส แอล อันนี้ให้ข้อมูลในความเร็วสูงมากนะครับแล้วก็เดินทางมายังบ้านหรือสำนักงานได้โดยผ่านคู่สายโทรศัพท์ธรรมดานั่นเองนะครับ อันที่สี่เป็นเทคโนโลยี เอส ดี เอช นะครับ อันนี้ ความเร็ว ค่อนข้างสูงนะครับสูงมากเลยนะครับอันนี้ใช้เคเบิลเส้นใยนำแสงเป็นสายสื่อสารหลักหรือเป็น backbone ของโครงข่ายโทรคมนาคมของประเทศนะครับ อันที่ห้านะครับเป็นเทคโนโลยีเคเบิลโมเด็มนะครับ เช่นบริการโทรทัศน์ตามสายหรือเคเบิลทีวีนั่นเองนะครับ อันที่หกเป็นเทคโนโลยีโทรศัพท์ ไอ พี นะครับ อันนี้เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตในการรับส่งเสียงสัญญาณโทรศัพท์ เจ็ดก็จะเป็นเทคโนโลยีโทรสารอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นการส่งโทรสารอินเทอร์เน็ตไปยังชุมสายโทรศัพท์ ที่โทร เชื่อมต่อแล้วก็มีราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับโทรโทรสารธรรมดานะครับ อันที่แปดเป็นเทคโนโลยีโทรทัศน์อินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตผู้ชมรายการโทรทัศน์จะต้องมีเครื่องรับพิเศษที่เราเรียกว่า set top ตั้งอยู่บนเครื่องรับโทรทัศน์นะครับการใช้เว็บทีวีอันนี้จะต้องใช้สายโทรศัพท์และก็โมเด็ม แล้วก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ทำให้สามารถดูเว็บได้พร้อมกับโทรทัศน์ได้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการสื่อสารทางสายนะครับทีนี้มาดูเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตไร้สายผ่านเทคโนโลยีโทรศัพท์เคลื่อนที่ นะครับ อันที่สองก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมระบบ ดี บี เอส อันนี้จะให้บริการได้ทั้งโทรทัศน์และก็อินเทอร์เน็ตนะครับ อันที่สามเป็นเทคโนโลยีอินฟราเรด เทคโนโลยีอินฟราเรดเนี่ยส่งสัญญาณระยะทางประมาณสักสองเมตรนะครับ ใช้ในงาน ใช้ในโทรศัพท์หรือ โทรทัศน์ที่ใช้รีโมทนะครับใช้ในเครื่องมือแพทย์เครื่องพิมพ์ พี ดี เอ นะครับอันนี้จะส่งสัญญาณในแนวตรง แล้วก็ไม่สามารถผ่าน เครื่องกีดขวางได้นะครับถ้าเป็นเทคโนโลยีอินฟราเรด อันที่สี่เป็นเทคโนโลยีบลูทูธ อันนี้เป็นเครือข่ายแลนไร้สายนะครับ บลูทูธจะเปลี่ยนจากคลื่นเสียงของอินฟราเรดนะครับ มาเป็นคลื่นวิทยุ ส่งสัญญาณออกกระจายรอบตัวได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับความถี่ประมาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ อันที่ห้าเป็นเทคโนโลยี Home อาร์ เอฟ นะครับ อันนี้ก็เป็นเครือข่ายแลนไร้สายเหมือนกันนะครับที่ใช้ในบ้านนะครับ อันที่ห้าอันสุดท้ายเป็นเทคโนโลยี Wi-Fi นะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานแบบดิจิตอลแบบไร้สายที่ช่วยให้ คอมพิวเตอร์รับส่งข้อมูลด้วยความเร็วสูงแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตด้วยความเร็วสูง ที่ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตามร้านนะครับที่มีจุดรับส่งข้อมูลหรือมี access point นะฮะ ตัวหนึ่งก็สามารถใช้ พี ดี เอ หรือโน้ตบุ๊กท่องอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้นะครับ ทีนี้มาดู พัฒนาการของระบบการสื่อสารบนเครือข่ายไร้สายนะครับ เราแบ่งออกเป็นยุคนะครับยุค หนึ่งจี นะครับยุค หนึ่งจี เป็นระบบสัญญาณเสียงแบบอนาล็อก ยุคนี้จะไม่มีมีบริการเสริมใดๆนะครับในยุคแรกยุค หนึ่งจี นะครับ ยุค สองจี นะครับสัญญาณเสียงแบบดิจิทัลนะครับแล้วก็เริ่มมีมีบริการเสริมเช่น เอส เอ็ม เอส มีเว็บนะฮะ ยุค สองจุดห้า จี นะครับ มีเทคโนโลยี เอช แล้วก็เป็นระบบ จี เอส เอ็ม การสื่อสารข้อมูลด้วยความเร็วสูงนะครับ มีเทคโนโลยี Bluetooth จี พี อาร์ เอส นะฮะในยุคนี้นะครับ พอมายุคที่ สาม จี นะ อันนี้สัญญาณเสียงและข้อมูลแบบดิจิทัลเป็น Real Time แสดงว่า ปัจจุบันยังไม่เป็น Real Time เนี่ยเราอยู่ในช่วงยุคของ สองจุดห้า จี อยู่นะครับ แต่ก็กำลังจะก้าวสู่ยุค สาม จี ในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็คาดว่ายุค สี่ จี นะครับ จะเป็นยุคการสื่อสารไร้สายด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้วก็มีการใช้งานได้หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ หน่วยที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ จะเห็นว่าภาพรวมของหน่วยที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นเทคโนโลยีการสื่อสารโทรคมนาคม ซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างมาก ปัจจุบัน นักศึกษา อาจจะเคยใช้บลูทูธนะครับ หรือไปเห็นสัญญาณสัญลักษณ์ที่เป็น Wi-Fi ไปที่ไหนปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเอาโน้ตบุ๊กไปนั่งทำงานได้นะครับ ที่มีสัญลักษณ์ที่เราใช้ คือตามร้านกาแฟหรือตามธนาคาร หรือตามโรงแรมนะครับ ก็จะมี บริการ Wi-Fi ให้เราใช้นะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สาย ซึ่งใช้กันค่อนข้างมาก รวมทั้งเทคโนโลยีบลูทูธนะครับ จะเห็นว่าช่วยให้เราสะดวกนะครับในการเดินทางแม้แต่ขับขี่รถเนี่ยนะครับ เราใช้บลูทูธเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง อาใช้สายที่ให้รกรุงรังจากเครื่อง โทรศัพท์มายังหูฟังเรานะฮะถ้าที่หูถ้าเราใส่สัญญาณบลูทูธเข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่มีสาย ก็ทำให้สะดวกมากขึ้นในการขับรถแล้วสามารถพูดโทรศัพท์ได้นะครับ